สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ Mikita Badziakouski เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นโป๊กเกอร์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก เป็นคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในวงการ High Roller และได้แชมป์จากทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆทั่วโลกเลยครับ Mikita Badziakouski เขาเกิดในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีคศ 1992 ในเมืองมินประเทศเบลารุส ครอบครัวของเขาคอยสนับสนุนในการเล่นหมากรุกตั้งแต่ยังเด็กเลยครับ ตอนเขาอายุได้ 5 ขวบ มิกิต้าเขาก็เริ่มเรียนหมากรุกอย่างจริงจัง โดยใช้เวลาฝึกฝนและเรียนรู้เพื่อพัฒนาความสามารถ ตอนอายุ 10 ปี มิกิต้าเขาก็มาสนใจเกมไพ่ ซึ่งกลายเป็นความหลงใหลของเขาในช่วงวัยเด็ก เขามักจะใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเล่นและศึกษากลยุทธ์ต่างๆของเกมเหล่านั้น จนมาถึงอายุ 16 ปี มิกิต้าได้พบกับเกมโป๊กเกอร์ จากการดูรายการ World Series of Poker ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต เขารู้สึกทึ่งในความซับซ้อนและกลยุทธ์ต่างๆของเกมโป๊กเกอร์ และตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องลงไปแข่งในรายการโป๊กเกอร์ระดับโลกให้ได้ มิกิต้าเขาเริ่มต้นอาชีพโป๊กเกอร์ด้วยการเล่น cash game ออนไลน์ในระดับ micro stake แล้วค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆจนถึง high stake ได้ในปี 2012 เขาได้สร้างชื่อเสียงครั้งแรกด้วยการจบอันดับที่ 2 ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ พร้อมกับได้รับเงินรางวัลถึง 160,000 ดอลลาร์สหรัฐ นี่คือช่วงที่เขาเริ่มต้นเป็นที่รู้จักในวงการโป๊กเกอร์ออนไลน์ครับ ในปี 2010 มิกิต้าเริ่มไปลงแข่งใน Poker Live Tournament ในประเทศยูเครน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่วงการโป๊กเกอร์ระดับโลกของเขาเลยครับ เล่นๆไปช่วงแรกเขาก็ยังไม่ได้รางวัลใหญ่ๆอะไรเลยนะครับ จนมาถึงปี 2018 ครับ ถือเป็นปีที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของมิกิต้าอย่างมากเลยครับ เขาไปชนะทัวร์ Titan Poker Super High Roller ที่เชจู ประเทศเกาหลีใต้ แล้วเขาได้เงินรางวัลถึง5ล้าน2แสนดอลลาร์สหรัฐ มันเป็นเงินรางวัลที่เยอะที่สุดของเขาในตอนนั้นเลยครับ หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นผู้เล่นที่หลายคนคอยจับตามองเขาครับ นอกจากนี้เขายังชนะการแข่งขัน European Poker Tour ที่บาร์เซโลนาและอีกหลายรายการในซีรีส์ Titan Poker ด้วย มันทำให้เขายังคงรักษาตำแหน่งผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกได้อย่างต่อเนื่องครับ ในปี 2021 เขาก็ได้รับรางวัลสร้อยข้อมือ WSOP ครั้งแรกในชีวิต ในการแข่งขัน No Limit Hold'em High Roller ที่มี buy-in อยู่ที่ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ โดยการเอาชนะผู้เล่นตัวตึงอย่างสตีเวน ชิดวิก แดเนียล เนกานู และอาลี อิมโชวิก พร้อมกับคว้าเงินรางวัลไป1ล้าน4แสนดอลลาร์สหรัฐ และในปีเดียวกันเลยครับ เขาก็ได้ไปทำลายสถิติเงินรางวัลที่สูงที่สุดของตัวเขาเองอีกครับ จากรายการ World Poker Tour Big One for One Drop ซึ่งมีค่าสมัครสูงถึง 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยที่เขาเอาชนะผู้เล่นชั้นนำอย่างมาเรียมอสบอก แดนสมิธ และไอแซคแฮกตัน พร้อมกับคว้าเงินรางวัลไป7ล้าน1แสนดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบัน Mikita Badziakouski ยังคงเป็นผู้เล่นที่มีอิทธิพลในวงการโป๊กเกอร์ โดยเฉพาะใน High Roller เขาไม่เพียงแต่เป็นผู้เล่นที่มีทักษะสูงเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้เล่นที่มีการวางแผนและการวิเคราะห์ที่ยอดเยี่ยมเลยครับ นอกจากนี้มิกิต้ายังเป็นผู้เล่นที่ครองตำแหน่งอันดับ 1 All Time Money List จากประเทศเบลารุส แล้วก็ติด All Time Money List อันดับที่ 5 ของโลกด้วยครับ เขาไม่เพียงแต่เป็นตัวอย่างของความสำเร็จในวงการโป๊กเกอร์ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ต้องการเข้าสู่วงการนี้ด้วยความมุ่งมั่น ความสำเร็จของเขาเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าโป๊กเกอร์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เกมแห่งโชคชะตา แต่มันเป็นเกมที่ต้องใช้ความเฉลียวฉลาด การวิเคราะห์ และความสามารถในการควบคุมตนเองอย่างสูงเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นประวัติของ Mikita Badziakouski นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ